Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma. Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme. Büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor. Hangimiz haklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap.
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการเก็บมาฝากครับทางสถานีข่าว เอ ที วี ครับทีวีของคนอยุธยานะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการต่างๆของ เอ ที วี ได้ครับผ่านทางเคเบิล Channel ครับ เอช ดี สามสิบเจ็ด ครับใครที่ดูเคเบิลอยู่นะฮะแหมพี่น้องชาวชลบุรีจังหวัดตากชลบุรีเนี่ยเร็วๆนี้เราจะไปเยี่ยมสวนนงนุชนะครับแล้วก็อีกหลายที่นะครับใครที่ดูรายการเราเราไปเพชรบุรีมาเพชรบุรีก็น่ารักมากท่านผู้อำนวยการเพชรบุรีนะครับอ่าวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ พระนครคาซ่านะครับพระนครคาซ่าอยู่ที่จังหวัดของผมเองเนี่ยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาบอกว่าที่นี่ใครที่มาแล้วเนี่ยจะต้องหลงไหลในเรื่องของกลิ่นอายของตุรกีนะครับเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันเลยครับ
Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma. Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme. Büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor. Hangimiz haklı önemli değil. Bu gece günahlar hesap sormuyor. İnkara mahkum değiliz.
โอ้ยก่อนที่จะไปชมในส่วนอื่นๆเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าตรงนี้เป็นขนมเหรอ
ใช่ค่ะ
เออมันมันมีขนมอะไรยังไง
เป็นขนมตุรกีค่ะเขาจะเรียกว่า
เหรอ
Turkish Delight ค่ะ
เหรอครับอ๋อที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าบอกมาพอบอกผมได้ไหมเนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยอะไรกันบ้างเนี่ย
อ่าด้านหน้านะคะเขาทุกอย่างเขาจะเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะแล้วก็จะใส่เป็นน้ำผลไม้แล้วก็เป็นถั่วค่ะ
เออ อ่า อืมเหมาะกับการทานกับอะไรครับอย่างนี้
จ้า อ่ากาแฟแล้วก็ชาของตุรกีค่ะ
อ๋ออ้าวตอนนี้ไหนๆมาแล้วถามเลยว่าความพิเศษของขนมตุรกีเนี่ยมันมีความพิเศษอะไรแล้วมันมีรสชาติเป็นยังไงบางทีคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทานน้องเขาเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ค่ะอ่าขนมตุรกีนะคะเขาจะเรียกว่า Turkish Delight เนี่ยเขาเขาจะมีความแตกต่างจากขนมบ้านเราคือเขาจะมี อ่าความหวานความหอมความมันของถั่ว ต่างๆนะคะลูกค้าแล้วก็จะทานคู่กับกาแฟกับชาในความหวานแล้วก็ความขมมันจะเข้ากันค่ะ
อืมนะฮะนี่คือกลิ่นอายเลยเอางี้ถ้าผมมาบนห้องเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันจะดื่มด่ำอะไรได้บ้างมีอะไรที่น่าจะสนใจอยากให้ทำบ้างบนนี้กิจกรรมถ่ายรูป
อ่าถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปค่ะของตุรกีค่ะที่
อ่าถ่ายรูป อ่าถ่ายรูปเสียตังค์ไหมเสียตังค์ไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียมาทานเครื่องดื่มที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ของที่ระลึกอะไรมีจำหน่ายไหมที่นี่
ของที่ระลึกก็จะเป็นอ่าเป็นพวก Evil Eye นะคะจะเป็นดวงตาเทพใช่ค่ะ
อ๋อที่เห็นอยู่ อ๋อ นะฮะพุทธคำแดงว่ามาแวะมาเที่ยวอยุธยาแล้วแวะมาตรงนี้ก็คือมานั่งแบบชิวๆเนาะ
ที่จะเป็น ใช่ค่ะ
นะมาทานขนมนะฮะจริงๆแล้วขนมนี้ส่วนใหญ่ก็จะหนักแบบหวานๆนะฮะ
ค่ะ ทานกาแฟทานชา ใช่ค่ะแต่ว่าทานกับชากับกาแฟของตุรกีจะเข้ากัน
มันชื่นใจ ชื่นใจนะฮะนะฮะเอาละครับนะฮะเดี๋ยวจะไปคุยกับผู้ที่เขาดูแลที่นี่เขาเรียกเป็นผู้บริหารดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปคุยด้วยกันครับ
เข้ากันได้ดีเลยค่ะ
Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma. Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme. Büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor. Hangimiz haklı?
มาแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรนะ
กาแฟ Turkish Coffee ค่ะ
กาแฟตุรกี coffee
ค่ะ ใช่ค่ะ and Turkish Delight นะคะลูกค้า
อธิบาย เนี่ย อืม
จ้ากาแฟ
อันนี้คือ
Turkish Delight ค่ะ
ขนมนะ
ใช่ค่ะขนมหวานของตุรกีใช่ค่ะ
ที่เมื่อกี้เราคุยกันถึงนะ อ่านี่ครับมันจะมาเป็นเซตแบบนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็กาแฟแบบนี้
ใช่
เซตอย่างนี้แพงไหมหลายคนบอกว่า
เซตอย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ร้อยห้าสิบบาทเองนี่นะฮะนี่ด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้เราซื้อแยกต่างหาก
อ่าซื้อแยกต่างหากอันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้มีอะไรบ้างนะอธิบายหนึ่ง
ใช่ จะมีหลากหลายนะคะแต่ละรสชาติเขาจะแตกต่างกันไปค่ะในการใส่อ่าส่วนส่วนผสมต่างๆนะคะอย่างใส่น้ำใช่ค่ะ
อ่านี่นี่นี่อ่ะให้ดูเลย อ่า อ่าให้ให้ดูหน่อยให้ดูชี้นิดนึงอ่าอย่างนี้คืออะไรฮะอย่างเนี้ยที่
ตัวอย่างอย่างอย่างตัวนี้นะคะ
อ่า
ข้างในเขาจะผสมจากช็อกโกแลตค่ะแล้วเคลือบด้วยอบเชยค่ะลูกค้า
อ่าแล้วงี้ฮะ
ใช่ค่ะตัวนั้นจะเป็นน้ำทับทิมแล้วเขาก็จะเคลือบด้วยหมี่
น้ำทับทิม
ใช่ค่ะแล้วก็หมี่กรอบค่ะ
ครับอันนี้
จะตัวนี้จะเป็นไส้เขาจะเป็นน้ำผึ้งค่ะแล้วก็จะเป็นถั่ว
อ๋อ
peanut ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว
อืม
signature เลยค่ะบูมาคาดายุบใช่ค่ะ
โอ้ตัวนี้ต้องสั่ง ชื่ออะไรนะ
บูมาคาดายุบค่ะ
บูมาคาเดยุบ
ใช่ค่ะ จะจะเป็นตัว signature ของทางร้านตัวนี้จะเป็นอ่ารสส้มค่ะลูกค้าจากปรุง icing
ชื่อ อันนี้อะไรฮะแค่เยลลี่เนี่ย รสส้มนะฮะ หมูไอซิ่ง
อันนี้จะเป็นแครอทกวนจ้ะ
อ๋อนะฮะเอาละ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ารสชาตินะฮะเป็นอย่างไรนะฮะต้องบอกนะฮะ
อันนี้ ค่ะในการ
อ่าอ่าอ่าการทานครับครับ
ในการทานใช่ค่ะเขาจะมีเทคนิคนิดนึงนะคะในการทานกาแฟตุรกีร้อน
อ่าเทคนิค ครับ
เขาจะเป็นกาแฟที่มีกากค่ะเพราะว่าเราต้มทั้งกากกาแฟต้มทั้งผงกาแฟใช่ใช่ค่ะเพราะผงเรามาจากตุรกี
นี่นะมีกาก อ่าแล้วทานยังไง
เรา จะต้มโดยการอ่าหาความร้อนจากเตาไฟกากเขาจะนอนก้นอยู่ใต้แก้ว
อ๋อ
ค่ะเขาจะค่อยๆนอนลงไปอยู่ที่ใต้แก้ว
ครับ
เราก็ทานจิบน้ำแต่ด้านบน
อ๋อจิบด้านบนอย่าอย่าอย่าจิบแดง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่อยๆไม่ต้องคนค่ะ
ไม่ต้องคน ไม่ต้องคนอะไรเลยครับคุณผู้ชมเขานอนอยู่ของเขาอยู่ดีๆไม่ต้องขุดขึ้นมาแต่ถ้าขึ้นมาเป็นยังไงมันจะขม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าเขาจะ เป็นเป็นผงติดลิ้นเราอะค่ะ
<laughs> เป็นขมติดลิ้นเลยนะไม่ต้องไปทานอย่างอื่นแล้ววันนี้ทั้งวัน
ใช่ค่ะแล้วเราทานคู่ขมกับหวานเขาจะเข้ากัน
อ๋อเอาละเพราะนั้นน้องนอนนิ่งๆอยู่ข้างล่าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะจิบน้องเบาๆอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วน้ำเปล่าล้างคอได้เลยค่ะ
อ่าน้ำเปล่าล้างคลอนะครับอ้าวเดี๋ยวจะลองชิมดูนะฮะ
ค่ะ
แหมเขาบอกว่าต้องจิบเบาๆนี่เห็นไหมฮะ จิบเบาๆนะฮะ อืม เขาดิฟเลยอะดิฟดิฟเนี่ยดูขนมก่อน มาดูขนม อืม อืม ชุดนี้ร้อยห้าสิบอันเนี้ย ท็อปปิ้งเนี่ยสั่งต่างหากแยกๆเนี่ย นะฮะ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะ รายการเก็บมาฝากเรา มันถ่ายรายการอย่างเงี้ยนะฮะ เรามาก่อนเราบอกเจ้าของร้านเนี่ยมาคุยกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายครับหลายคนถามเลย สองต้องเลี้ยง เอ ที วี ไม่ต้องฮะ เราดูแลตัวเราเองได้อืมบอกให้เรามาเราก็มาฮะ แต่ต้องอร่อยสะอาดจริง แล้วก็มีคนสนใจจริงถึงจะไปนะ บางคนเนี่ยมานะมาดูนี่กัน อบเชยเชย อุ๊ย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 ขออนุญาตญาตหยิบเลยนะมือผม อืออ๋อ สุดยอด
Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma. Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme. Büyü bozulmasın. İkimizden biri yalan söylüyor. Hangimiz haklı önemli.
ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในพระนครคาซ่าแล้วนะครับและนี่ครับคนที่ริเริ่มนะฮะกลิ่นไอตุรกีครับคุณกรุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้นะฮะนี่คุณผู้ชมเห็นหน้าเห็นตาแล้วหลายคนถามผมครับคุณกรุงครับบอกว่าเฮ้ยเขาคิดได้ยังไงเขาแอบมามาเที่ยวกันนะแล้วไปบอกผมบอกว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นไอซึ่งซึ่งแปลกไม่เหมือนกับที่อื่นเลยเอาไอเดียก่อนทำไมถึงเลือกทำแบบนี้ฮะ
ค่ะ ใช่ ก็เมื่อหกปีที่แล้วอะค่ะคือได้ไปเที่ยวตุรกีอะค่ะแล้วตอนตอนที่ไปเที่ยวตุรกีเนี่ยเราก็ประทับใจในเรื่องของวัฒนธรรมของเขาด้วยแล้วก็ความรู้สึกที่เราไปเที่ยวเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากแค่ให้คนในประเทศเราได้เห็นโลกใหม่ๆบ้างอย่างที่เราเห็นอันนั้นก็คือเป็นเป็นส่วนเริ่มต้นจุดเริ่มต้นซึ่งเราก็ทำในพระนครแซบมาก่อนค่ะ
อืม อืม อื
ทำมาได้สามปีพอเข้าปีที่สามเนี่ยเราก็หมดสัญญาเช่าตึกมันก็เลยต้องย้ายมาเป็นพระนครคาซ่า
อืม
ค่ะทุกอย่างก็ยังยกกลิ่นอายของตุรกีมาเหมือนเดิมรวมทั้งตุรกีเนี่ยก่อนหน้าที่เขาจะเป็นเป็นเป็นประเทศอย่างเงี้ยนะคะ before เขาก็เคยเป็นเหมือนมีวัฒนธรรมของกรีกของโรมันมาผสมอยู่แล้วอะมันก็เข้ากับตัวบ้านนี้พอดีเราก็เลยยิ่งทำขยายให้มันใหญ่ขึ้นไปมากกว่าเดิมค่ะแล้วก็รองรับความต้องการของคนได้มากกว่าเดิม
อืม อืม ครับ อืมฟังดูเนี่ยผมเชื่อเลยเคยไปมาหลายประเทศแหละต้องเคยไปหลายประเทศแน่นอนแต่อยากทราบว่าทำไมไปหลงไหลตุรกีอ่ะเพราะอะไรครับ
ค่ะ เอ่อเพราะว่าตัวกรุงเองอ่ะกรุงเป็นคนสามจังหวัดชายแดนค่ะเพราะฉะนั้นกรุงจะมีความเป็นคนพหุวัฒนธรรมพูดได้เต็มปากว่าตัวเองเป็นเด็กพหุได้
อืม อืม อืม
ได้เต็มที่เพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นเรารับวัฒนธรรมทั้งมุสลิมทั้งพุทธทั้งอิสลามทั้งคริสต์เรารับมาหมดอะค่ะ
อ๋อ
เวลาเรารับหลายๆวัฒนธรรมเข้ามาอย่างเงี้ยทั้งทั้งทางศาสนาเอ่ยทั้งทางวัฒนธรรมการกินการใช้อะไรอย่างงี้ก็ตามอะค่ะทุกอย่างมันหล่อหลอมให้เราเป็นแบบนี้
อืม อ๋อ
มันรวมกันเป็นแบบนี้
แสดงว่าเลือกมาอยู่ที่อยุธยาในส่วนหนึ่งอยุธยาเหมือนกันไหมมีพระหุเหมือนกันเนี่ย
ใช่ค่ะที่นี่เป็นเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมเหมือนกันค่ะก็คือมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามอยู่ด้วยกันอย่างลงตัวเลยค่ะในจังหวัดนี้
อ่า ครับ อันนี้ข้อดีอันหนึ่งที่เมืองลักษณะเป็นพหุแบบนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมได้ ฟังจากปากคนที่เขาทำทำธุรกิจมันมีข้อดีอะไรที่เป็นจุดเด่นทางด้านศิลปวัฒนธรรมเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ก็อย่างที่เห็นในร้านเลยค่ะทุกอย่างเนี่ยมันขับขับออกมาเนาะขับออกมาจากจากสิ่งที่มันเป็นวัฒนธรรมอ่ะไม่ว่าจะเป็นคริสต์ก็อย่างที่เราจะเห็นอาจจะเป็นแบบพวกโรมันพวกของที่มันตกแต่งในร้านแล้วก็เป็นพวกพรมก็อาจจะมาจากมุสลิมซึ่งมันก็เกิดจากการใช้ชีวิตของเขา
อืม อืม อืม
ในการใช้พรมในการลองนั่งลองใช้หรือเอาไปกันพวกแบบทะเลทรายในยุคโบราณนะคะ
อืม
แล้วก็ความเป็นพุทธก็คือเราก็รับทุกอย่างอะค่ะคนเป็นพุทธก็ใจกว้างอยู่แล้วแล้วก็
อืม
เป็นการรวบรวมวัฒนธรรมทุกอย่างเอาไว้ในร้าน
เพราะฉะนั้นร้านนี้ต้องบอกคุณผู้ชมฮะร้านนี้นะฮะเพราะฉะนั้นจะต้องมีคนหลายศาสนาหลายเชื้อชาติสามารถมาได้
ใช่ใช่มาได้ค่ะมาได้อย่าง
โดยเฉพาะ อ่า
มุสลิมอะค่ะก็คือถ้าเรื่องหลักการของศาสนาก็คือจะต้องไม่มีไม่มีเรื่องของเนื้อสุกรเนาะแล้วก็
ครับ อ่า
ไม่มีเรื่องสัตว์เลี้ยงอันนี้คือด้านบนได้เลยก็คือ
อืมสองชั้นข้างบนอ่าครับ
เต็มที่กับฮาลาลถูกต้องค่ะคือทานฮาลาลมาได้เพราะว่าเราแยกหมดทุกอย่างด้านบนนี้ก็คือจะเป็นพหุวัฒนธรรมเต็มที่ก็คือเป็นมุสลิมเลย
อ๋อ อื
ซึ่งจะแยกของที่มันผิดศีลออกออกเป็นสองส่วนไปเลยอย่างชัดเจน
ม อ่าครับอันนี้คือข้อดีส่วน
ใช่ค่ะ
ชาวไทยหรือศาสนาอื่นๆเนี่ย
อ่าฮะก็มาทานข้าวก็ยังมีอาหารเป็นอาหาร
ก็ยังข้างล่าง แต่ก็ใช่ว่าคนไทยไม่ได้ขึ้นข้างบนไม่ได้นะได้หมดได้หมดนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ได้หมดได้หมดก็คือมันมันคือพหุอะค่ะมันคือการรวมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ
ครับ ครับตอนนี้จะบอกเรื่องสถานที่เนี่ยผ่านแน่นอนนะถ้าคุณผู้ชมเห็นบรรยากาศตอนที่เราพูดคุยกันเนี่ยครับสวยงามมากคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยเห็นในอยุธยาแบบนี้นะแต่ว่าจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ทราบว่าคุณกรุงนำเข้ามาเนี่ยคือขนมเรื่องอาหารอะไรบักหลายอย่างเลยอันนี้ขนมเห็นนี่เป็น
ใช่
signature ของที่นี่เลย
ใช่ก็เอา <laughs> เอาก็มาจากตุรกีเพราะเนื่องจากก่อนหน้านั้นนะคะที่ร้านเก่าอ่ะกรุงลองทำแล้วมันไม่ได้นะพี่
นำเข้ามาเลย อืม
คือมันทำไม่ได้จริงๆมันใช้เวลาเคี่ยวประมาณสี่ชั่วโมงแล้วขนมอะมันไม่ขึ้นยอดแล้วรสชาติอ่ะมันไม่ได้
อ๋อ
original อ่ะจึงเลยมองว่าคืออย่าหลอกตัวเองดีกว่า
อืม อื ม
เอาเข้าขึ้นมาเลย <laughs> เราอย่างน้อยๆคือเรา
อื ม
original จากเขาอะค่ะแน่นอนแล้วเราก็คัดสรรในรสชาติที่คนไทยรับได้เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะคะขนมอาหรับหรือขนมทางวัฒนธรรม
ครับ ผมไม่ได้เลยนะ
ต่างประเทศมันคือหวานเขาหวานไปเลยไงพี่
ใช่
เราก็เลยต้องมีการคัดสรรขนมที่รสชาติมันพอดีพอดีกับของไทยไม่หวานเกินไปรสชาติกำลังดีเนี่ยมารับประทานคู่กับชาทางฝั่งนั้นด้วย
อืม อืมนะอันนี้อันนี้เป็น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 ความพิเศษของเขานะฮะคุณผู้ชมครับเท่าที่ฟังคุณกรุงเล่าเนี่ยคือบางคนเนี่ยเปิดร้านเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าทำอาหารประเภทนั้นอาหารจีนเนี่ยยิ่งง่ายพอทำกันเองได้นะ ฮะพอทำกันเองได้แต่ว่าถ้าเป็นอาหารประเภทที่เขามี signature ของเขาเองเนี่ยยิ่งอาหรับเนี่ยเขาจะมีกลิ่น
ใช่
สมุนไพรกลิ่นเครื่องเทศต่างๆโอ้โห
อันนี้ยอมรับว่าว่าเราเราทำไม่ได้อร่อยเท่าเขาแล้วเราก็ยังเข้าไม่ถึง
อันนี้ ครับอย่างนี้เพราะนั้นต้องสั่งเข้ามาเห็นว่าการเดินทางนี่ไม่ได้ธรรมดาด้วยนะไม่ได้มาเครื่องบินเห็นบอกบอกมาเรือ
ใช่ค่ะสั่งเข้ามา เอ่อ มีทั้งเรือมีทั้งเครื่องบินเรือนี่คือจะเป็นแบบพวกของที่เอ่อเกิดการเอ่อเขาเรียกอะไรนะพี่คือของใช้ของใช้นี่จะมาทางเรือก็อย่างพวกตู้กาแฟตุรกี
โอ้โห อยู่อายุ อ่าของใช้ โอ้โหนำเข้าหมดเลยเออ
ใช่ค่ะแล้วก็พวกนอกจากตู้แล้วก็มีตู้ชาอะไรเงี้ยเอามาจากที่นั่นแต่ว่าถ้าเป็นพวกขนมเนี่ยต้องบินอย่างเดียวค่ะ
อืม บินอย่างเดียวเลยนะ
บินแล้วแล้วจะบอกว่าการบินของเราอ่ะเหมือนเวลาที่เราเรามีคนไปเป็นร่างสองมีร่างสองอยู่ตุรกี
อืม
คนที่เป็นร่างสองเนี่ยเขาก็ไปเดินตลาดให้เราก็จะมีค่าใช้จ่าย
อ๋อ อ๋อ อืม
เนาะทั้งค่าแท็กซี่ไปกลับแล้วก็ค่าหิ้วรวมรวมไปถึงอ่านอกจากนี้ก็จะมีค่ากิโลข้ามข้ามกลับมายัง
โอ้ โอ้เข้ามาอีก
ใช่กลับมายังประเทศไทยแล้วก็จะมีค่าไปรษณีย์อีก
อ๋อนี่
เพราะฉะนั้นมันก็เลยชิ้นเล็ก
ใช่แล้วต้องบอกเลยฮะพอฟังอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ผมไม่ทานให้คุณผู้ชมเห็นมาแล้วนะต้องบอกว่าคือ แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีเรื่องราวกว่าจะได้มานะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมได้ทานเนี่ยราคาเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยแล้วก็ได้ทานแล้วมีความรู้สึกเลยว่ามันอร่อยแล้วก็มีกลิ่นไอของตุรกีได้กลิ่นไอได้ได้เรื่องราวของต่างชาติเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่าที่นี่มีไม่เหมือนใครจริงๆนะฮะพระนครคาซ่าเอาละครับมีจุดไหนที่บอกว่าเห็นบอกมีห้องต่างๆที่เรา
ใช่ ค่ะใช่
เซตเอาไว้ออกแบบใครออกแบบคุณคุณกูออกแบบ
อืม ก็ ทำกันเองกับสามีเนี่ยค่ะสองคนคือ
ไปวางแผนยังไงครับอย่างห้องอ่ะห้องน้ำหน้าประตูเนี่ยเป็นรูปเป็นรูปที่เราเลือกเอง
ใช่ เราทำมาจากปัญหาเราเราเราสร้างจากปัญหาทุกอย่างคือปัญหาแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา
อืม อืม อ๋อ
ทุกอย่างคือเราเราหาทางแก้ไขเพื่อให้ปัญหามันจบแล้วก็ให้มันให้มันอยู่ในในทิศทางที่เรามองว่ามันมันสวยงามแล้วก็ลูกค้าสามารถถ่ายรูปได้
อ๋อ เออคำนี้ผมชอบนะสร้างจากปัญหา
ใช่ ใช่
บางทีปัญหามันมีอยู่
ใช่ค่ะ
เราไปเอาปัญหาเนี่ยมาแก้กลายเป็นเป็นเป็นเรื่องที่เรา
ใช่ แต่อย่างอย่างบ้านหลังนี้ค่ะมันเป็นบ้านอยู่อาศัยตอนที่กรุงเอามาเนี่ยก็คือพอพอบ้านเขาเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยทุกอย่างมันไม่ได้สร้างมาเพื่อการที่จะให้ทุกๆคนมาใช้งานมันได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้มันเป็นร้านอาหารหรือใช้งานมันได้เราก็ต้องแก้ไข
ดี ครับ ครับ
ก็คือจับมันมาแก้ไขทั้งหมดอะค่ะ
อืมต้องคิดโอ้โหคิด
ก็เลยกลายเป็นอย่างใช่ค่อนข้างจะคิดเยอะ <laughs> คิดคิด
คิดเองอย่างห้องถ้าคุณผู้ชมเห็นห้องข้างล่างเนี่ยทีมงานเราอินเสิร์ตไว้ให้ดูเนี่ยห้องข้างล่างเนี่ย
create กันเอง ใช้ดูดวง
decorate คิดฮะ
ใช้ดูดวง
ใช้ดูดวงอ๋อปกติดูดวงด้วย
ใช่ ใช่ดูคราบกาแฟค่ะก็มันเป็นศาสตร์ของตุรกีเหมือนกันคุณพี่
อ๋อ เออเออเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อย่างอย่างที่กรุงเรียนมาจริงๆแล้วกรุงก็เรียนในไทยเนี่ยค่ะมีมีทั้งครูไทยแล้วก็ครูนอกเรามีทั้งครูเป็นตุรกีด้วยแล้วก็ครูไทยด้วย
ครับ ครับ ครับ
อย่างถ้าเรียนกับครูไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ศาสตร์มันก็เวลาเรียนเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันมันก็มองทิศทางของแก้วเหมือนเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียนเพิ่มเติมเก็บไว้เป็นเป็นเป็นกิมมิกเนาะลูกค้าคนไหนที่อยากดูเรื่องของเอ่อพยากรณ์ในอนาคตเกี่ยวกับคราบกาแฟค่ะก็สามารถมาที่นี่ได้เหมือนกันก็จะลงไปห้องส่วนตัวคือห้องใต้ดินที่คุณพี่ลงไปเมื่อสักครู่
อืม อืม เออนะครับอันนี้ก็จะเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าการดูดวงของตุรกีเนี่ยอย่างอย่างศาสตร์ที่เห็นเนี่ยมันมีความขลังเลยนะผมเห็นภาพที่ออกคุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยมันมีขลังมันไม่เหมือนกับมานั่งปูโต๊ะธรรมดาใช่ไหมฮะ
ค่ะ อันนั้นก็ทำกาแฟให้ลูกค้าดื่มค่ะกรุงจะเป็นคนทำเองแล้วพอกรุงทำกาแฟให้ลูกค้าดื่มลูกค้าดื่มหมดเนี่ยถึงจะเห็นเป็นคราบขึ้นมาเราก็จะดูจากคราบนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับ อืม อ๋อต้องดูจากกราฟข้ามนี้
ใช่ต้องดื่มกาแฟให้หมดก่อนพอดื่มกาแฟหมดเราก็ดูจากคราบกาแฟที่มันขึ้นในแก้ว
อ๋อ อ๋อ
พอเราอ่านคำทำนายเสร็จแล้วก็แจ้งลูกค้าว่าเอออะไรเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยเขาจะเจออะไรในอีกเจ็ดเดือนข้างหน้าสามเดือนข้างหน้าเขาจะเป็นอะไรไหมหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเอาละขออีกคำถามหนึ่งฮะเวลาเราจำกัดเริ่มทำเริ่มออกแบบนี้ตั้งแต่ช่วงโควิดป่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะนี่ใช้วิกฤตเลย
ใช่ค่ะ ใช้วิกฤตเลยแล้วก็
คนคนเงียบๆอยู่แล้วทำไปเรื่อย
ไล่ๆทำกันก็ทำกันเองเนี่ยค่ะทุกอย่างบางอย่างก็ไม่ได้ใช้ช่างก็ทำกันเองอะไรทำได้ก็ทำใช่ค่ะ
ๆเออ ไปเรื่อยๆเลย พอตอนนี้เมืองเริ่มเปิดมาเลยคุณผู้ชมมาอยุธยาแล้วปักหมุดเลยนะฮะมาที่พระนครคาซ่าท้ายที่สุดมีอะไรจะบอกคุณผู้ชมครับฝากได้เลยครับ
ใช่ บอกอะไรอะพี่
ฝากเลยบอกว่าร้านนี้ อยากตั้งใจทำให้คนอยุธยาหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาประทับใจอะไรยังไงบอกได้เลยครับ
ค่ะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะก็อยุธยาเรามีวัฒนธรรมหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นวัดเอ่อเอ่อ โบสถ์เขาเรียกอะไรนะโบสถ์โบสถ์โบสถ์คริสต์ใช่สุเหร่าเรามีเรามีหลายที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศาสนานะคะ
โบสถ์ คริสต์ สุเหร่า มีหมด ครับ ครับ
เอ่อนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถมาทานอาหารหลากหลายที่นี่ได้เหมือนกันค่ะเพราะที่นี่เราทำอาหารหลากหลาย
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแบบแกงมาซาล่าหรือจะเป็นแบบ
อ๋อ
<laughs> อาหารอิตาเลียนเนาะแล้วก็จะมีใช่จะมีปีเด้ก็คือเป็นเป็นอ่า
อ๋อมีทุกอย่าง
พิซซ่าตุรกีซึ่งเป็นรูปทรงเรือค่ะแล้วก็เราก็ปรับสูตรให้มันเข้ากับคนไทยทานง่ายมากยิ่งขึ้นก็คือลดเครื่องเทศลงไปหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ต้องบอกคุณผู้ชมครับวันเดียวมาไม่พอนี่ผมแอบชิมกาแฟเรียบร้อยแล้วครับนะครับเดี๋ยววันอื่นๆเดี๋ยวผมอาจจะมาชิมอาหารนะครับแล้วก็มาดูเรื่องราวของที่นี่ผมบอกว่าคุณผู้ชมมาแล้วมาอีกได้ที่นี่นะครับพระนครคาซ่าวันนี้ผมและคุณกรุงหมดเวลาครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
Seni yakalamak için ışık hızında bakıyorum. Gözlerini kaçırma.
Karşımda buradayım. Daha iyi tanımak için dudağını okuyorum. Sakın sözünü bitirme. Büyü bozulmasın.